สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เสี่ยแม็กมี ฝาอะไหล่นะครับ ฝา นะครับ ที่ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ผมกล้ารับประกันว่ามีที่ผมที่เดียวนะครับ ฝาอะไหล่รอก AR25 Sniper นะครับ ทรงนี้นะครับทรง Sniper นะครับ ที่ผมขายในชุดหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ทรงที่ผมขายรอกตัวนี้นะครับ ใส่ได้นะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง หรือว่าสีแพลทินัมนะครับ ที่ขาย ก็ นี่ครับ ปัญหามันมีอยู่แค่นี้ครับ ฝาเป็นสนิม แล้วก็ฝาตรงนี้กัดกร่อนนะครับ จะทำให้เรายิงออกไป สะดุดนะครับ เมื่อเรายิงออกไปสะดุด ก็มันเป็นสึกกร่อนก็กระดาษทรายขัดก่อนนะครับ อันดับแรกใช้ต่อนะครับ มันไม่ไหวจริงๆ หรือว่าอยากเปลี่ยนมันยิงไม่ลื่นไม่อยากขัดก็นี่ครับ ทักมาหาเสี่ยแม็กครับ มีอะไหล่ให้นะครับ จบที่ครับที่นี่ที่เดียวนะครับ ถามในเพจเลยนะครับ ครับว่า YouTube ไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะตอบในเพจนะครับ เพจขายของนะครับ YouTube ก็มาลงสินค้าให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ นี่ฝาอะไหล่ที่นี่ที่เดียว เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาจัดให้ครับ อยากให้ ทุกท่านได้ใช้รอกแบบคุ้มๆนะครับ ครับว่ารอก Sniper รอกพวกนี้ มีปัญหาที่นี่ที่เดียวครับ